สวัสดีครับพบกับผมครับอาจารย์ภู่ คชสารครับแล้วก็สวัสดีพี่น้องชาวลาวด้วยนะครับนะสบายดีนะครับซึ่งวันนี้นะครับเรามาพูดคุยครับในเรื่องเกี่ยวกับดวงชะตาชีวิตของคนทั้งเจ็ดวันครับประจำวันที่สามถึงวันที่เก้าเดือนกรกฎาคมครับดวงคุณจะเป็นอย่างไรบ้างไปฟังคำตอบก็ได้เลยครับเอาละครับเริ่มด้วยคนที่เกิดวันจันทร์ครับคนที่เกิดวันจันทร์ณขณะนี้เนี่ยคุณจะต้องระวังไว้อะไรฮะต้องระวังไว้ในเรื่องเกี่ยวกับสุขภาพร่างกาย สัปดาห์นี้ คุณมีโอกาสที่จะป่วยเจ็บนะฮะโดยเฉพาะในเรื่องเกี่ยวกับกระเพาะอาหารการกินการอยู่ลำไส้นะครับตรงจุดนี้ต้องระวังเป็นพิเศษนิดนึงนะครับ ถ้าคุณนั้นไม่ดูแลรักษาตัวเองปุ๊บเนี่ยแล้วใครจะมาดูแลรักษาคุณได้ล่ะคะเพราะฉะนั้นแปลว่าคนที่เกิดวันจันทร์เนี่ยช่วงนี้นะฮะเรื่องเกี่ยวกับการเจ็บป่วยเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญณขณะนี้ที่ต้องระวังไว้ให้มากที่สุดครับ เรื่องเกี่ยวกับการงานฮะสำคัญนะครับเรื่องเกี่ยวกับการงานตอนนี้เนี่ยคุณจะมีอารมณ์แบบเบื่อหน่ายเซ็งกับชีวิตในช่วงต้นสัปดาห์บ้างนะครับแต่พอผ่านช่วงต้นสัปดาห์ปุ๊บเนี่ยนะเหมือนกับวันจันทร์เนี่ยขี้เกียจตื่นนะแต่พอวันพุธเออเริ่มอยู่ตัวแล้วนะมันเหมือนกับปรับตัวปุ๊บเนี่ยการที่จะรันงานการที่จะทำอะไรก็ตามทีปุ๊บเนี่ยพอเข้าช่วงกลางสัปดาห์ งานจะดำเนินไปได้ด้วยดีอย่างมากที่สุดครับผมขอการันตีพี่น้องนะฮะชาวไทยนะครับที่อยู่ต่างประเทศนะฮะจังหวะตอนนี้เนี่ยนะเรื่องเกี่ยวข้องกับการงานนะครับมีมุมที่เด่นชัดมีมุมที่ดีนะครับใครที่เป็นพี่น้องนะชาวลาวนะตอนนี้เนี่ยการงานของคุณเนี่ยนะก็มีมุมที่จะโลดแล่นประสบความสำเร็จเช่นเดียวกันครับเพราะฉะนั้นคนที่เกิดวันจันทร์ในจังหวะตอนนี้เนี่ยดวงของคุณเนี่ยมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงในทิศทางที่ดีขึ้นอย่างแน่นอนครับผมขอการันตีแต่ต้องผ่านช่วงกลางสัปดาห์ไปแล้วนะฮะเรื่องเกี่ยวกับการเงินสำคัญเห็นไหมผมบอกแล้วนะเสียเงินไปกับสุขภาพร่างกายบางอย่างเนี่ยงานมันดีไงตั้งใจทำงานแต่ไม่ดูแลตัวเองนะมันก็มีโอกาสมาเสียเงินกับสุขภาพร่างกายนึกออกไหมครับเพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ย มุมในเรื่องเกี่ยวข้องกับเงินเข้าพื้นฐานดวงตรงจุดนี้ไม่น่าห่วงอะไรครับแต่พื้นฐานดวงในเรื่องเกี่ยวกับการรักษาเงินทองให้อยู่กับตัวเองณปัจจุบันนี้มีเกณฑ์ที่จะมีปัญหามีเกณฑ์ที่จะรักษาทรัพย์สินเงินทองเนี่ยให้อยู่กับเราเนี่ยนานๆไม่ค่อยได้ในรอบสัปดาห์นี้ตรงจุดนี้ก็ต้องควบคุมในเรื่องเกี่ยวกับค่าใช้จ่ายนะครับนิดหนึ่งเรื่องของความรัก คนที่เกิดวันจันทร์ฮะจังหวะตอนนี้เนี่ยถ้าใครนะครับผมเป็นโสดอยู่ณขณะนี้เนี่ยจีบกันอยู่นะครับจีบกับใครยังไงเวลาคุณป่วยคุณเจ็บนะคุณจะได้รู้แล้วว่าใครก็ตามทีที่เป็นคนที่ชอบคุณรักคุณนะเขาก็จะมาอยู่ข้างๆคุณนั่นแหละ คนเป็นโสดนะ อยากจะมองหาใครสักคนหนึ่งลองมองหาคนที่อยู่ในที่ทำงานนะถ้าน้องๆวัยเรียนวัยศึกษานะอาจารย์อยากมีแฟนนะอยากมีคู่อ่ะก็ลองหาเพื่อนนะ ห้องเดียวกันนะก็จะเป็นการดีมีโอกาสสานสัมพันธ์เกิดขึ้นในช่วงสัปดาห์นี้นะครับผมนี่คือคนที่เกิดวันจันทร์ต่อไปฮะคนที่เกิดวันอังคารคนที่เกิดวันอังคารเนี่ยช่วงนี้เนี่ยแม่อิจฉาครับอิจฉานะ ช่วงนี้เนี่ย คนที่เกิดวันอังคารเนี่ยนะ มันมีมุมของการกินการอยู่เนี่ยที่แบบบริบูรณ์เป็นที่สุดครับนะอยากกินอะไรก็ได้กินนะอยากใช้อะไรก็ได้ใช้นะครับผมนะมีคนประเคนสำรับนะมาถึงที่นะแต่จะเอาไปถึงขนาดว่าเตียงนอนนะไอ้นั่นคุณป่วยนะคุณนะเออเอาไปว่านะเดี๋ยวจะมีคนพาไปนะกินข้าวนะดูหนังมีมุมของความสุขเกิดขึ้นนะช่วงระยะเวลานี้เรามองก่อนนะในเรื่องเกี่ยวข้องกับการงานพื้นฐานดวงของคนที่เกิดวันอังคารเนี่ยนะฮะจังหวะตอนนี้เนี่ยเป็นพื้นฐานดวงที่โดดเด่นนะครับใครก็ตามทีที่คิดที่จะริเริ่มนะเริ่มต้นสิ่งใหม่ในช่วงโมงนี้นะสัปดาห์นี้สมควรทำครับแฮปปี้แบบสุดๆครับใครที่ทำงานเกี่ยวข้องกับธุรกิจงานบริการนะ งานบริการทั้งหมดเลยพนักงานต้อนรับนะก็ดีนะ สจ๊วตแอร์นี่สมมติที่ฟังนะพนักงานต้อนรับเนี่ยพวกเนี้ย happy หมดธุรกิจเกี่ยวข้องกับโรงแรมนะธุรกิจในเรื่องเกี่ยวข้องกับการบริการคนเนี่ยนะเป็นช่วงที่ฟื้นฟูนะ อู้ฟู่ในรอบสัปดาห์นี้ครับผมขอการันตีนะ งานดีเป็นไงเริ่มขี้เกียจนะอยากจะไปเที่ยวนะมีโอกาสเนี่ยนะเบื่อนะทำงานมันหนักแล้วจันทร์ถึงศุกร์นะเสาร์อาทิตย์จังหวัดตอนนี้เนี่ยนะมีโอกาสไปเติมเต็มพลังงานนะเสียตังไปกับการพักผ่อนหย่อนใจแต่ไปเป็นการอะไรครับซื้อความสุขให้กับตัวเองนะครับนอกเหนือจากนั้นยังซื้อความสุขให้กับคนรอบข้างคนที่คุณรักอีกด้วยนะมันก็พัฒนาไปเรื่องของความรักซึ่งแฟนก็จะกระนุ้งกระนิ้งมีเวลานะครับดูแลเอาใจใส่ซึ่งกันและกันณชั่วโมงนี้นะครับใครที่มีปัญหามาก่อนหน้านะฮะชั่วโมงนี้นะสัปดาห์นี้เนี่ยนะคุณคงไม่ต้องเป็นอารมณ์แบบนะหนังไทยไปฉุดเข้ามาอะไรอย่างนี้นะกลับมารักกันเถอะนะอะไรอย่างเงี้ยนะไม่ได้นะเอาเธอเธออยากง้อเธอนะจะพาไปเที่ยวอ่ะไปไหมอะไรอย่างนี้เป็นต้นเพราะฉะนั้นในรอบ นะสัปดาห์นี้นะครับองค์ประกอบกับพื้นฐานดวงของคุณนั้นมีมุมที่ดีอย่างแน่นอนครับผมขอการันตีนี่คือคนที่เกิดวันอังคารนะฮะต่อไปนะครับผมคนที่เกิดวันพุธครับคนที่เกิดวันพุธครับลุ้นนิดหนึ่งนะต้องลุ้นเลยนะเพราะอาจารย์ภู่ก็ลุ้นเหมือนกันเหมือนกับคุณเหมือนกันเพราะหนึ่งผมเกิดวันพุธเหมือนคุณนั่นแหละนะสองนะสัปดาห์นี้คือสัปดาห์ที่สามไงถึงสัปดาห์ที่เก้าของเดือนกรกฎาคมพอดีอาจารย์นะเกิดวันที่สี่ไงเออสี่กรกฎาคมนะเพราะฉะนั้นแปลว่า ดวงมันจะดีหรือจะซวยเนี่ยนะก็ต้องดูด้วยเหมือนกันว่าว่าดวงมันจะมีการเปลี่ยนแปลงหรือเปล่าแต่ คนที่เกิดวันนะ วันพุธ ผมมองแล้วว่าไม่ใช่ว่าไม่ได้เข้าข้างตัวเองด้วยนะ ดวงคุณ มีเกณฑ์ที่กำลังจะดีขึ้นเป็นจุดของการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างเกิดขึ้นณชั่วโมงนี้นะครับมีมุมที่งานงานจะเข้านะไม่ใช่ไปหาเรื่องคนอื่นเขานะไม่ใช่นะหรือคนอื่นมาหาเรื่องคุณไม่ใช่นะแต่งานเข้าแปลว่างานคึกคักนะ แต่เป็นงานที่ก่อเกิดรายได้ด้วยคือบางคนเนี่ยงานเข้าปุ๊บเนี่ยแล้วก็ทำให้คนอื่นเขาแล้วก็ ตำน้ำพริกละลายแม่น้ำไปแต่นี่ไม่ใช่นะตำปุ๊บ แม่งได้กินด้วยเออแล้วอร่อยด้วยใช้คำนี้เพราะฉะนั้นแปลว่าการสร้าง connection เรื่องของงานในช่วงนี้จังหวะตอนนี้มีมุมของความโดดเด่นเป็นที่สุดตรงนี้อาจารย์ขอการันตีเลยนะอยากจะคิดอยากจะวางแผนอยากจะ create ความคิดสร้างสรรค์แม่งต้องทำในช่วงนี้แหละฮะมีมุมที่จะประสบผลสำเร็จที่สุดครับผมขอการันตีครับเรื่องเกี่ยวกับการเงินนะตำแหน่งเกี่ยวข้องกับการเงินช่วงนี้เนี่ยของคนที่เกิดในช่วงวันอ่าเกิดวันพุธในช่วงสัปดาห์นี้เนี่ยเขาเรียกว่าเงินมาเร็วนะครับแล้วก็จ่ายไปเร็วนะแต่ไม่เป็นไรเพราะพื้นฐานดวงชะตาชีวิตเนี่ยในเรื่องเกี่ยวข้องกับการเงินการทองเนี่ยยังบริหารจัดการได้อยู่ในมุมที่ดีนะได้มาซ้ายจ่ายไปขวาแต่จ่ายแล้วมีความสุขนะ จ่ายแล้วมันมีความสุขกลับมาเป็นในเรื่องเกี่ยวข้องกับสิ่งของก็ได้นะเป็นต้นนะหรือซื้อความสุขทางจิตวิญญาณทางจิตใจก็ได้ก็ถือว่าเป็นมุมที่ค่อนข้างที่จะโอเคหรือบางคนนั้นเสียเงินเพื่อเกี่ยวกับไปลงทุนอะไรเพิ่มในรอบสัปดาห์นี้ถือว่าโดดเด่นครับตรงนี้ผมขอการันตีแม่ ชื่นใจนะผมก็ชื่นใจไปด้วยนะเกิดวันพุธเนี่ยนะวันเกิดพอดีเลยนะดวงกำลังดีขึ้น เรื่องของ ความรัก จังหวะตอนนี้เนี่ยในพื้นฐานดวงแล้วเนี่ย ถ้าคุณนั้นเป็นคนอ่าเป็นผู้ชายนะคุณผู้ชายที่กำลังฟังคลิปอยู่ณขณะนี้เนี่ยนะแฟนอาจจะว่าเออแบบเอามีดนะจ่อคอคุณทำอย่างนั้นสิทำอย่างนี้สิถ้าคุณเป็นคุณผู้หญิงฟังคลิปนี้อยู่คุณก็จะขี้บ่นหน่อยนะช่วงระยะเวลานี้นะฮะเพราะฉะนั้นในพื้นฐานดวงตาชีวิตโดยรวมแล้วเอาเหอะถึงจะขี้บ่นถึงจะโดนแหมมีดจ่อคอบ้างนะฮะแต่อารมณ์ของพื้นฐานดวงก็ยังรักกันอยู่ในเกณฑ์ที่ดีอ่ะตามนี้นะครับผมตรงนี้ผมขอการันตีนะฟังแล้วชื่นใจนะถึงว่ามีเรื่องจุกจิกบ้างแต่ก็ไม่ได้เป็นอะไรสาระสำคัญอะไรที่จะมาทะเลาะแบบเป็นเรื่องราวใหญ่โตในรอบสัปดาห์นี้นะครับแต่ถ้าใครนะฮะอยากที่จะรู้ดวงมากกว่านี้นะครับอย่างที่บอกครับ ดวงที่เราพูดกันเนี่ยมันเป็นมุมแบบมหาภาคหมายถึงว่าคุยให้คนทั่วไปฟังนะครับ ตรงส่วนหนึ่ง ผิดบ้างส่วนหนึ่งเป็นเรื่องธรรมดาเพราะไม่ได้ดูดวงเป็นการส่วนตัวแต่ว่าถ้าใครนั้นที่อยากที่จะรู้ดวงเป็นการส่วนตัวนะครับกับทีมงานคุณภาพนะครับ คุณสามารถที่จะโทรสอบถามนะครับนักพยากรณ์มืออาชีพนะครับที่เบอร์ หนึ่ง เก้า ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง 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 ศูนย์ แปด ศูนย์ นะฮะเบอร์นี้เนี่ยมีคณาจารย์หลากหลายสาขาพร้อมที่จะรับฟังปัญหาและหาทางออกให้กับคุณนะครับตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แต่ถ้าคุณอยากคุยกับอาจารย์ภู่นะครับกดมาเบอร์นี้ กดห้อง สี่สามสาม แล้วเจอกันนะฮะต่อไปฮะคนที่เกิดวันพฤหัสบดีคนที่เกิดวันพฤหัสบดีครับจังหวะตอนนี้เนี่ยมันเป็นจังหวะที่ ทำอะไรต้องทำช้าๆ ถ้าคุณทำแบบเร็วๆนะชุบชับชุบชับงานมันไม่ละเอียดรอบคอบนะ ยกตัวอย่าง อาจารย์ภู่นะชอบกินบะหมี่มากเลย นะชอบกินเนี่ยนะรามงราเมงเนี่ยชอบกินมากนะก็สั่งเลย ขอชามนี้นะขอ double นะพิเศษนะขอพิเศษเพิ่มเส้น พนักงานแม่งก็ยกมาลูกค้าแม่งเยอะยกมาเสร็จปุ๊บ โอ้โหแม่เจ้าเส้นที่แม่งลวกนะ แม่งยังเหมือนติดแป้งอยู่อะใช่ไหมแล้วแม่งเป็นก้อนๆอะโอ้โหกินแบบทรมานจิตวิญญาณนะเนี่ยต้องบอกผู้จัดการว่าเนี่ยกินร้านนี้บ่อยนะแต่มีปัญหาเรื่องเส้นเพราะคุณลวกเร็วจนเกินไปเห็นไหมฮะเพราะแปลว่าอะไรบางอย่างที่มันแบบ ตั้งใจนะทำแต่ทำแบบเร็วๆนะครับมันก็กลายเป็นปัญหาได้เพราะฉะนั้นเลยบอกว่าช้าๆและชัวร์ๆดีที่สุดนะครับถ้ามองในเรื่องเกี่ยวข้องกับการงานเหมือนกับว่าถ้าคุณไปคุยกับธุรกิจนะ เอาเซ็นเลยค่ะเซ็นเลยค่ะเซ็นทีค่ะเออมันต้องตอนนี้แล้วนะคะอย่างเงี้ยลูกค้าหนีหมดเข้าใจไหมงั้นต้องรอจังหวะโอกาสในบางช่วงบางตอนบ้างจะเป็นการดีอันนี้อาจารย์ภู่แนะนำนะฮะ ต่อไปนะครับพื้นฐานดวงในเรื่องเกี่ยวกับการเงินเงินทองอ่ะเป็นยังไงบ้างอาจารย์ช่วงนี้แม่ ดูแล้วเนี่ย งานมันยังแบบ กระดกกระแดกนิดนึงในช่วงนี้มันก็ทำให้ในเรื่องเกี่ยวข้องกับการเงินการทองติดขัดบ้าง แต่คงไม่มีผลกับคนที่ได้เงินเดือนถูกต้องไหมฮะไอ้เรื่องเนี้ยนะก็ตัดทิ้งไปแต่ถ้าใครก็ตามทีที่แม่งต้องกินค่าคอมมิชชั่นคุณกินค่าคอมมิชชั่นไหมถ้าคุณกินเนี่ยเหนื่อยหน่อยถ้าคุณนั้นเป็นเจ้าของธุรกิจส่วนตัวช่วงนี้เหนื่อยหน่อยอาจจะฝืดเคืองติดขัดเงินที่คิดว่ามันจะได้ตอนนี้มันก็ล่าช้านึกออกไหม สัปดาห์นี้ต้องจ่ายตังค์เขาจะจ่ายตังค์แม่งบอกเออขอขอโทษทีขอผัดผ่อนไปก่อนอีกสักสองวันนะสามวันนะอะไรแบบนี้เป็นต้นเพราะฉะนั้นดวงนี้อาจจะมีอารมณ์หงุดหงิดในเรื่องเกี่ยวกับ การเงินการทองบ้างนะแต่เอาเหอะ ผมทายเท่าไหร่เองสัปดาห์เดียวคุณเดี๋ยวสัปดาห์สัปดาห์หน้าค่อยว่ากันใหม่ตามนี้นะเรื่องของความรัก คนที่เกิดวันพฤหัสบดีเนี่ยนะในจังหวะตอนนี้เนี่ยดูจากดวงชะตาชีวิตแล้วเนี่ยโอ้ มันมีอารมณ์ของการมีคู่ครองความรักที่ดีระดับหนึ่งแต่มันก็มีตำแหน่งเขาเรียกว่ามันเหมือนกับว่าเช้าดีเย็นหงุดหงิดใจกัน ต้นสัปดาห์ดีปลายสัปดาห์ปวดหัวกันอะไรอย่างนี้เป็นต้นเพราะฉะนั้นในพื้นฐานดวงณขนาดนี้เขาเรียกว่าไม่คุณหงุดหงิดแฟนคุณก็หงุดหงิดนะในสถานการณ์หรือสถานการณ์รอบข้างเนี่ยทำให้มีปัญหาปัญหาบางอย่างนั้นอาจจะไม่เกิดจากตัวคู่กับคุณเองนะฮะแต่มันอาจจะเกิดจากปัจจัยภายนอกหรือคนรอบข้างทำให้ มีปัญหาซึ่งกันและกันได้นี่คือสิ่งที่ต้องพึงระวังไว้ให้ดีๆนิดนึงในช่วงปัจจุบันนี้นะครับต่อไปในจังหวะตอนนี้เนี่ยนะของคนที่เกิดวันศุกร์นะครับคนที่เกิดวันศุกร์เนี่ยในในพื้นฐานดวงแล้วคนที่เกิดวันศุกร์เนี่ยมีมุมที่จะมีเสน่ห์อยู่แล้วนะฮะเป็นชะตาเดิมของคนที่เกิดวันศุกร์อะนะแต่ว่าช่วงนี้เนี่ยมันเหมือนกับว่า คุณทำอะไรก็ตามทีนะ คุณจะต้องเชื่อ มั่น ตัวเองให้มากที่สุดนึกออกไหมครับถ้าคุณนั้นไม่เชื่อมั่นตัวเองปุ๊บเนี่ยไปฟังคนนู้นพูดทีคนนี้พูดทีหนึ่งไอ้สิ่งที่คุณวางแผนไว้อะว่ามันจะดีมันจะใช่มันก็มีโอกาสเอียงซ้ายทีเอียงซ้ายทีตรงฝั่งนี้เอียงซ้ายทีเอียงขวาทีหนึ่งนึกออกไหมฮะเมื่อกี้อาจารย์เอียงผิดนะเออเพราะฉะนั้นในดวงชะตาชีวิตตรงจุดนี้ปุ๊บเนี่ยเอียงผิด นะเราต้องมุ่งกับสิ่งที่เราโฟกัสไปแบบตรงไปตรงมาและจะโอเคนะครับ ดวงชะตาชีวิตช่วงนี้เนี่ยคุณมีโอกาสโดนหลอกลวงอะไรบางอย่างบางประการจากคนรอบข้างหลอกโดยตั้งใจก็ดีนะครับไม่ตั้งใจก็ดีนะครับมีเหตุผลที่จะเกิดขึ้นได้ในช่วงนี้ต้องระวังนิดหนึ่งนะฮะตามนี้แต่ถามว่าถ้าคุณแก้ไข นะถ้าคุณตั้งใจถ้าคุณโฟกัสกับสิ่งที่อาจารย์บอกนะครับเรื่องเกี่ยวข้องกับการงานจะออกมาโอเคไหมโอเคนะฮะไม่ได้แย่ตามนี้ เรื่องเกี่ยวกับการเงิน ช่วงนี้ต้องระวังคนมาวุ่นวายในเรื่องเกี่ยวกับเงินทองของคุณในช่วงจังหวะตอนนี้นะครับคุณต้องพึงระวังไว้เป็นพิเศษนะ ถ้าคุณนั้นจะไปยืมเงินทองใครช่วงนี้จะไม่ได้สัปดาห์นี้หรือถ้าคนอื่นมายืมตังคุณมีโอกาสที่จะโดนชักดาบได้ต้องระวังไว้นิดนึงนะครับผมนะสำหรับสำหรับคนที่เกิดวันศุกร์นะขอให้ทำอะไรแต่พอตัวในช่วงสัปดาห์นี้จะสบายใจไม่งั้นนะเดี๋ยว โดนแรงยุบางอย่างเนี่ย ซื้อเลยซื้อเลยนะตัดสินใจซื้อปุ๊บรูดปุ๊บเนี่ยสุดท้ายไอ้สิ่งที่ได้มาไม่ไม่ค่อยได้ใช้อะไรอย่างนี้ก็ได้นะครับนี่คือคนที่เกิดวันศุกร์เรื่องของความรักความรักตอนนี้เนี่ย ในจังหวะตอนนี้เนี่ยมันมีเกณฑ์ที่เขาเรียกว่านะ อารมณ์แบบ เจอเจอคนถ้าคนเป็นโสดเจอคนที่มีเจ้าของแล้วเป็นไปได้ นะข้อที่หนึ่งเลยนะครับหรือรู้เท่าไม่ถึงการไปจีบคนที่มีเจ้าของได้ไปเที่ยวอ่ะโต๊ะข้างๆเฮ้ยน้องสาว ขอเบอร์โทรพี่หน่อยได้ไหมครับอ่าอ๋อเดี๋ยวนี้เขาไม่ขอเบอร์ใช่ไหมเขาขอไลน์กันเออขอไลน์หน่อยได้ไหมครับนะผัวมันเดินมาจากห้องน้ำนะมันเอาขวดขว้างเลยนะเดี๋ยวนี้เขากำลังคิดอะไรขว้างน้ำแข็งใช่ไหมสัปดาห์ที่แล้วนะมีข่าวนะขว้างน้ำแข็งบนเวทีนี่เนี่ยอันตรายเพราะนั้นแปลว่าพื้นฐานดวงชะตาชีวิตเนี่ยต้องพึงระวังไว้ให้มากๆในเรื่องเกี่ยวกับอะไรฮะความรักมันอาจจะมีภาวะของความวุ่นวายได้เกิดขึ้นนะชั่วโมงนี้เพราะฉะนั้นช่วงเนี้ยนะใครเป็นโสดมุ่งเน้นเรื่องงานเป็นสำคัญใครมีคู่อยู่แล้วนะช่วงนี้จะจะ ไม่ค่อยมีเวลาให้กับคู่ครองสักเท่าไหร่คู่ครองก็ทำใจไปสัปดาห์นึงแล้วกันนะฮะตามนี้อ่าแต่อยากรู้ดวงมากกว่านี้อ่ะทำไงอาจารย์โทรสิครับหนึ่ง เก้า ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง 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 ศูนย์ แปด ศูนย์อาจารย์ภู่อยู่ได้เพราะเบอร์นี้นะเขาจะสนับสนุนนะฮะ รายการเรานะครับเพราะฉะนั้นใครที่อยากที่จะรู้ดวงชะตาชีวิตแบบเจาะลึกแบบการันตีแบบผมเนี่ยอาจารย์ภู่ คชสารนะครับโทรเลย หนึ่ง เก้า ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง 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 ศูนย์ แปด ศูนย์ เป็นการพยากรณ์สดกับหมอดูตัวเป็นๆนะคุณนะหมายถึงคุยอย่างเงี้ยนะแต่ตัวเป็นๆสื่อสารแบบ รับมานะแล้วก็พูดไปชัดเจนมากนะครับนะดูตั้งแต่พื้นดวงชะตาชีวิตดูเหตุการณ์ปัจจุบันหรือจะถามเป็นคำถามก็แล้วแต่โทรมาเบอร์นี้ หนึ่ง เก้า ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง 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 ศูนย์ แปด ศูนย์ คำตอบมีคำตอบแบบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะฮะแต่อยากคุยกับผมห้อง สี่สามสาม นะเดี๋ยว มีโอกาสได้ปะกันแน่นอนนะฮะตามนี้ต่อไปฮะคนที่เกิดวันอะไรฮะคนที่เกิดวันเสาร์คนที่เกิดวันเสาร์เนี่ย นะ จังหวะตอนนี้เนี่ยพื้นฐานดวงคุณนั้นเนี่ยมีเกณฑ์ของการที่ต้องเรียนรู้อะไรใหม่ๆหมายถึงว่าต้องคิดนะอยากจะเรียนรู้นะสิ่งนี้ไม่เคยทำ พี่พี่ที่ออฟฟิศเออหนูอยากที่จะรู้ในเรื่องเกี่ยวกับตรงเนี้ยสอนหนูหน่อยได้ไหมครับนะสอนหนูหน่อยได้ไหมคะเออมันโอเคนะคุณนะหมายถึงว่าเป็นจังหวะของการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆสิ่งเนี้ยมันจะเป็น skill มันจะเป็นความสามารถบางอย่างที่ทำให้คุณนั้น พัฒนา ความสามารถในตัวของคุณเนี่ยได้ดีขึ้นต่อไปในภายภาคหน้าเออเนี่ยตรงนี้ต้องคิดดูนะฮะ ใครทำทำมาหากินตอนนี้ทุกสิ่งทุกอาชีพโดยภาพรวมนะครับยังไม่ได้ดูว่าพื้นดวงเป็นยังไงบ้างแต่โดยรวมแล้วดีขึ้นมากกว่าช่วงที่ผ่านมานะฮะ งานดีเสร็จปุ๊บเป็นไงฮะเงินทองแม่งคึกคักเลยทันทีตรงนี้ผมขอการันตีเออมั่นใจแล้วไงว่าพื้นฐานดวงของคุณณขนาดนี้เงินทองนะคึกคักสมัยก่อนนะมีเงินนะหาเงินได้ห้าสิบ หกสิบ บาทอ่าแต่ว่าสัปดาห์นี้หาจาก ห้าสิบ หกสิบ บาทกลายเป็นร้อยหนึ่งเออมันคึกคักไงใครค้าขายขายดีช่วงนี้เป็นพิเศษนะช่วงนี้เนี่ยเงินทองเนี่ยนะไม่มีเกณฑ์ของความจุกจิกหรือไม่สบายใจหรือความวุ่นวุ่นวายใจในเรื่องเกี่ยวข้องกับการเงินแต่สมมติว่าถ้าคุณรู้สึกวุ่นวาย คุณก็จะแก้ไขปัญหาในเรื่องเกี่ยวข้องกับการเงินได้ตามนี้ฮะเพราะฉะนั้นดวงเนี้ยของคนที่เกิดวันเสาร์ในจังหวะตอนนี้ดวงกำลังดีขึ้นอย่างแน่นอนครับให้สบายใจได้นะแต่เรื่องคู่ แห้งเหี่ยวไปนิดนึง ไม่ค่อยมีเวลาหรือเอาใจใส่คู่ครองของคุณเนี่ยสักเท่าไหร่ครับในช่วงจังหวะตอนนี้เพราะฉะนั้นถ้าอาจารย์แนะนำ คุณจะต้องกระดิกระดากับแฟนคุณนิดหนึ่งนะฮะ ที่รักเออปูไต่อย่างคุณปูไต่เออคนเกิดวันเสาร์ต้องพยายามปูไต่บ้างหน้าคุณก็โหดอยู่แล้วใช่ไหมหน้าคุณเครียดอยู่แล้วเนี่ยคุณต้องพยายามปูไต่กับแฟนหน่อยนะนะเรื่องความรักมันจะดีขึ้นตามนี้นะฮะการันตีเออ นะต่อไปคนที่เกิดวันอะไรฮะวันอาทิตย์เออคนที่เกิดวันอาทิตย์เนี่ยนะ ในจังหวะของช่วงสัปดาห์นี้นะครับ สามถึงเก้า กรกฎาคมเนี่ยช่วงสัปดาห์นี้เนี่ยเป็นช่วงของการเขาเรียกว่าชีพจรลงเท้า อาจารย์เป็นพนักงานออฟฟิศ เป็นแม่บ้าน อยู่อย่างเงี้ยอันนั้นอันนั้นมันต้องธรรมดามันเป็นกรรมใครกรรมมันใช่ไหมมันขึ้นอยู่กับอาชีพงานด้วยแต่สมมุติว่าถ้าใครเป็นเซลล์นะ ค้าขายเจ้าของธุรกิจส่วนตัวช่วงนี้ งานเกี่ยวกับการพูดคุย ที่จะหาเงินทองเนี่ยแม่งเป็นระวิงเลยต้องบอกอย่างนี้นะครับเพราะฉะนั้นแปลว่าพื้นฐานดวงจังหวัดตอนนี้เนี่ยดวงของคุณนั้นมีมุมของการคึกคักและลงตัวนะมีเกณฑ์ของการเดินทางเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นอย่างพี่ตากล้องของผมนะฮะกำลังถ่ายอยู่ในขณะนี้ก็เกิดวันอาทิตย์นะสงสัยจะมีงานนอกเยอะนะฮะตามดวงชะตาชีวิตนะในรอบสัปดาห์นี้นะฮะผมขอการันตีการันตีสำหรับคนที่เป็นพวกเซลล์ด้วยนะแล้วก็ค้าขายด้วยช่วงนี้ดีเป็นพิเศษแม่ฟังแล้วชื่นใจไหมถ้าชื่นใจนะได้ตังค์มาปุ๊บไปทำบุญนะอันนี้สงส์จะก่อเกิดกับตัวของคุณเองอย่างแน่นอนคือบางสิ่งบางอย่างนะดวงดีไงก็ต้องทำบุญเพิ่มให้เทวดารักษาตัวนะมีกำลัง แล้วก็อธิษฐานจิตให้กับตัวของคุณเองนี่นี่คือความหมายตามนี้นะ เงินทองดีไหมล่ะดีอย่างที่บอกไงฮะ งานแม่งดีปุ๊บใช่ไหมเงินทองแม่งก็ต้องดีตามมาจังหวะตอนนี้นะเงินทองคึกคักลงตัวนะอาจารย์ไม่เห็นคึกคักเลยแม่งก็คุณแม่งทำงานประจำอ่ะแม่งจะคึกคักได้ไงมันก็รับเงินเดือนอ่ะคุณนึกออกไหมคือถ้าคุณแบบหาอย่างอื่นเพิ่มเติมอ่ะนะ นะช่วงนี้เป็นยังไงบ้างอ่ะคุยกับมาร์กไงพี่มาร์คซักเกอร์เบิร์กไงเออเปิดแฟนเพจไหม นะออนไลน์ไหมเออนึกออกไหมฮะมันก็ต้องคิดในเรื่องเกี่ยวข้องกับธุรกิจเพื่อก่อเกิดในเรื่องเกี่ยวข้องกับรายได้ผลประโยชน์เข้ามา ถ้าคุณคิดธุรกิจในช่วงนี้ผมว่า work แล้วดีนะเงินทองคุณก็คึกคักอย่างแน่นอนนะช่วงนี้ครับผมขอการันตีนะ เรื่องสุดท้ายนะเรื่องเกี่ยวกับความรักของคนที่เกิดวันอาทิตย์ ช่วงนี้เนี่ย นะเสียเงินเยอะ เสียเงินให้กับตัวเองก็ไม่เป็นไรเสียเงินกับแฟนหรือคู่ครองด้วยก็ไม่เป็นไรเพราะพื้นฐานดวงมีเงินให้คึกคักนะในการเสียเงินเสียทองเพราะฉะนั้นโดยภาพรวมของความรักก็ถือว่ามีความสุข กับคู่ครองอยู่ในมุมที่ดีครับผมขอการันตีแม่ เวลาผ่านไปเร็วเหลือเกินนะครบทั้งเจ็ดวันแต่อย่าลืมนะครับใครที่อยากที่จะรู้ดวงชะตาชีวิตแบบเจาะลึกแบบการันตีกับผมนะครับโทรไปครับที่เบอร์ หนึ่ง เก้า ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง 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 ศูนย์ แปด ศูนย์ นะอยากคุยกับผมอาจารย์ภู่ คชสารนะครับให้ผมการันตีดวงกดห้องสี่สามสามแต่เอ๊ะอาจารย์ไม่เห็นค่อยเจออาจารย์เลยเออนะอาจารย์งานเยอะไงนะอาจารย์ท่านอื่นเขาก็อยู่นะมีเป็นร้อยคนท่านนะทุกคนครับ โทรได้ตลอดยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ชั่วโมงนะอาจารย์เหงาเหงาโทรหาอาจารย์ได้ไหมอ่ะได้ไม่มีปัญหามี คนคุยด้วย เพื่อนคุณหลับใช่ไหมตอนตีสองตีสามแต่ถ้าคุณโทรมาเบอร์เนี้ยนะ ฮัลโหล ป้าว่าคุยอยู่แล้วลูกเออเดี๋ยวมีคุณป้ารับตอนตีสามตีสี่มีเพราะฉะนั้นนะอยากรู้ดวงชะตาชีวิตโทรไปเบอร์นี้ครับจะมีคำตอบที่คุณนะกังวลกระวายใจหาทางออกไม่เจอเบอร์นี้จะเป็นคำตอบให้คุณอย่างแน่นอนนะฮะ แต่ ในรอบสัปดาห์ต่อไป ดวงคุณจะเป็นอย่างไรบ้างนะต้องติดตามคลิปทาง YouTube ของเรานะครับผมวันนี้เวลาหมดครับผมภู่ คชสารคงต้องกล่าวคำลาไปก่อนสวัสดีครับ